สองห้าหนึ่งศูนย์ความหมายคืออะไรก็ยังไม่รู้ดูดิ ต้นไม้แนะนำอยู่ silver หนึ่งนะ สองห้าหนึ่งศูนย์ เออ แคนคนนี่ อันนี้ก็โอเคอยู่ สองห้าหนึ่งศูนย์แล้ว ที แซด แปดอีกตาหนึ่งปะ สวัสดีครับแจม สวัสดีทุกคนนะครับ แขมาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับทุกคน
อ่าเช้านี้กินไก่เช้านี้กินไก่
อ่าเช้านี้กินไก่เช้านี้กินไก่เงาะ <laughs> ใครบอกออกไปไข่เงาะเนี่ย ออกเกมน้องเสืออะไร
พูดคุยฮะพูดคุยพูดคุย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล่นตัวไหนดี
live สดผ่านมือถือนะวันนี้นะ
พี่ขอเล่นอ่า
เดี๋ยวสักครู่ขึ้นเป็น อาร์ วี ครับผม
สลิมพี่เกิดเปล่าวะ พี่ไม่อยากเล่นสลิมวะ พี่เล่นอารามของพี่ไม่ล่ะ
หรือครับหรือครับ
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก เอ้าโอมามา มาทำไมเนี่ย
มามามากินข้าวกินข้าว กินข้าวกินข้าว
โอ้อย่างนี้ดิ โอ้ violet อย่าบอกว่า violet หนึ่งจุดหกอีกนะเว้ย
หืม สุดยอดเท่
ทีมดูบอบบางแต่ว่าผู้หญิงสี่คน
แซ่บบ่ครับ
นะผู้หญิงสี่คนเลยเหรอ
แซ่บครับผม
ลิงแบกโอ้ย
กินไก่ตอนเช้าเนี่ยนะ
ผู้ชายคนเดียว
เอ้ยนอนเช้า
ของทีม
พี่แม็กกินไก่ กินไก่ไม่ใช่ผับจีครับกินไก่จริงๆตอนนี้อยู่แพทหนึ่งแล้วเดี๋ยววันนี้ต่อกัน
โอ้ดูชื่อฝั่งโน้นดิ ทุกคนสังเกตดูชื่อฝั่งโน้น
เป็นคนจังหวัดไหนเป็นคนจังหวัดแพร่ครับเป็นคนเหนือเป็นคนเหนือ
ยังโหดอ่ะดูดิ
เป็นคนเหนือครับ
เออ
พูดคุยได้ครับพูดคุยได้ ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยพี่หิวมากๆมาดิมาดิมาดิ รออะไรอะ
ป่าของเขาคือเบลซ่า ถ้าป่าของเราคือต้นไม้แนะนำนี่จบเลยนะ
พี่ผมเล่นแพ้เจ็ดตา อร่อยเปล่าพี่สุดยอดครับผม
มาแล้วครับพี่ตู่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เยี่ยม
เฮ้ยพี่หยอกน้องๆเล่นเฉยๆจะตั้งชื่ออะไรก็ตั้ง มันเป็นสิทธิของพวกน้องนะครับ แค่แนะนำเฉย
สุดยอดแล้วล่ะ เหมือนจะอร่อย
แล้วโอมา
โคตรอร่อย
เมื่อกี้เห็นเลือกเป็นมาหลอดอยู่ไอโอมา
เรียนหิวข้าว
อย่างที่เงี้ยอย่างที่ออฟเลนนะ
อืมสุดยอด
รอลิงเกิดครับพี่ สวัสดีครับ
กรอบ
สวัสดีครับดวงสมรศรีวิศักดิ์สวัสดีทุกคนนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ๆพี่ชื่ออะไรชื่อแม็กครับผม
เวทป่าแน่เลย
ชื่อแม็กชื่อแม็ก ชื่อแม็กเดอร์
ไม่ได้ว่ะเยอะ
พี่มันจะกินเหล้าคน
พี่จะเป็นฮาเลมเลยวะ เอ้ย
นิดนึงนิดนึง
มาใหม่ครับยินดีต้อนรับครับอย่าลืมกด
อันนี้เพิ่งตื่นเลยนะ
กระดิ่งไว้นะครับสำหรับใครที่มาใหม่นะครับขอบคุณมากนะครับ
เพิ่งตื่นแล้วออกไปตลาดเมื่อกี้ ทำงานอยู่ที่
โอ้เมื่อกี้ถ้าไม่มี
จังหวัดอะไร
ใครออกกงออกเกม
อยู่พิษณุโลกครับผม
เฉียดไดมอนด์แล้วล่ะตอนเนี้ย
พี่ผมจะเล่น อาร์ วี กับพี่ต้องทำยังไง
สวัสดีครับสวัสดีพี่ตูนสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าช่วงนี้ผมยังไม่ได้เปิดจอยนะมันเป็นต้นซีซั่นผมขอเก็บ rank กับทีมงานก่อนเนาะ ทำงานอยู่บริษัทพิษณุโลกยูไนเต็ดนะครับ อาร์ วี rank อะไรแล้วครับอยู่ Plat หนึ่งศูนย์ดาวไม่มี base point ด้วย
ออฟเรียนก็ได้วะ มึงเลือกโอมามาทำไมว่าเราจะโรมมิ่งนะครับ ก็เซ็งมันอ่ะ เนี่ย แล้วแม่งก็ออกอันนี้ก่อน
หืม
โอ้สวยงามเฟิร์สบัตเลยดิ โอมามันออกอันนั้นก่อนนี้
หืม กินไปนี่ดูดูพี่ตู่ไปนะ พี่ตู่ไอ้ stream อาร์ วีอยู่
ไม่โดนเลยอ่ะ
โอ้ไม่มีอะไรกินเลยกินแต่ไก่ทุกเช้าเลยเนี่ย
โอ้ตายเรื่อยๆอย่างเมื่อเว้ย พี่ขอลงไปอยู่แค่สองก่อนดีกว่าวะ งงใจตั้งแต่เลือกโอมามาแล้วเนี่ย
หืม ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
แข่งขันครับแข่งขัน
ข้าวเหนียวร้อนๆกับไก่ร้อนๆ
ตอนนี้ เก้าโมงอยู่นะครับ
อ่าข้าวเหนียวนี่คือ
ทำอะไรได้บ้างนะครับ
สามสิบบาทเลยนะ คือคือไม่ได้กินมื้อเดียวหรอกเดี๋ยวก็ไปกินอีกที่บริษัทนะสองมื้อ
ตัวหมีรูดแม่งเลย
หืม สุดยอด
พี่ตูผมมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
มันเยี่ยมไปเลยครับผม
ใครก็ได้ครับสวัสดีครับเล่นด้วยเออจอยมาจอยมาโหดปะเนี่ย โหดปะ โหดโหดนะเว้ย
<laughs>
เออรอรอพี่อยู่ไดมอนด์
โอ้ยอร่อย
เดือนหน้าค่อยขึ้นไป สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่จะเล่นเกมตอนไหนเนี่ยเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวเล่นละ กินข้าวเสร็จเดี๋ยวไอ้ไอ้ stream แล้วครับ
ไหนมาตายแล้วนี่โอมากู ฆ่ามัน
<coughs>
ผมโหดจริงป่ะพอได้พี่เออ
กินไก่ ถ้าจะอยาก
ไม่มั่นใจในตัวเองเอาซะเลย พอได้พี่นี่ แสดงถึงความไม่มั่นใจนะฮะโหดก็ว่าโหดไปเลย ผมโหดครับเนี่ยบอกมาเลย เวลาไปสัมภาษณ์งงสัมภาษณ์งานนะฮะ
อื้อหือสุดยอด
พอได้พี่โอ้ขอไม่รับหรอกเนาะ ต้องมีความมั่นใจในตัวเองผมทำได้ครับพี่ ผมไหวไอ้ผม ผมโหดพี่ผมทำได้ครับพี่อะไรอย่างเงี้ยเออขอความมั่นใจหน่อย ผมเล่นพอได้ครับพี่ พี่ก็ต้องเลือกไอ้ตัวที่บอกว่าผมโหดก่อนละ โหดไม่โหดไม่รู้อะ
เดี๋ยวดีสักพักก็จะอิ่มแล้วฮะเดี๋ยวก็จะขึ้นเป็นอาร์
โหดไม่โหดไม่รู้อะ
วี แล้ว
ไอ้
นะ
ขอความมั่นใจก่อนนะครับ แบบว่าเออผมโหดจริงอะ
เค เอฟ ซี เถื่อนใช่แล้วเหมือน เค ซี จี อ่ะ
ใช่ไหม เล่นพอได้ครับพี่โอ้โห อาจจะเก่งก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหม
น้ำมันติดกล้อง
เออผมโหดแล้วใช่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ อุ้ย โทรศัพท์ตก
เออผมไก่ครับนี่อย่าแซวกันนะฮะ
ผมไม่ค่อยกินหนังมันนะ
ใครที่ผมไก่ครับนะฮะ
ผมไม่ค่อยกินหนังมันนะ มัน มันมันมันอะ
เนี่ยบ้านพี่ก็มีไก่นะเว้ยขันอยู่เนี่ย มีไฟด้วย
วันนี้มันไม่ค่อยกรอบอะเมื่อวานนี้มันยังว่ากรอบเลย
ชอบตีกันจังวะ
เนี่ยผมกินแต่เนื้อนะเอาหนังทิ้ง ผมอยู่พิษณุโลกบิ๊กซี
Good morning ครับ Good morning ครับสวัสดีซัน สวัสดีทุกคนนะครับ ตายฟรีเลยโอมากู
ซื้อมากี่บาทซื้อมา
ฝั่งนู้นจะไหวกันปะเนี่ย
ร้อยสิบบาทนะครับรวมทั้งข้าวด้วย
ฮู้ตายหมดวะ ฝั่งนู้นจะไหวปะเนี่ย
พี่อยู่ไหน พี่อยู่ไหนครับ อยู่ในใจเสมอ พี่อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัดพิษณุโลกครับตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวสักพักจะอิ่มละเดี๋ยวจะขึ้น อาร์ วี ละนะ อาร์ วี ไม่เปิดกล้องเด้อ อ่ะ
<coughs> มานะจุ๊บจุ๊บสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ค่อยได้กินหนังแล้วแหละนะ อืม ฟังเสียงฟังเสียง
มันแล้วแต่วันเนาะบางทีมันก็โชว์ฟอร์มไม่ออกเนี่ย
ไม่ได้ยินว่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอกชัย พี่ไม่รู้จะเดินไปทางไหนเวลาเพื่อนๆมันเละแบบนี้ทุกคน
ชวนนี่
พี่คิดอะไรไม่ออกว่ะ
นี่กูกินไก่นี่คนดูจะร้อยคนเลยเหรอเนี่ย
ไม่เหมือนกันไหมเวลาเราอยู่ท็อปเลนแล้วเพื่อนสี่สี่คนเราตายเกลี้ยงอ่ะ
ตายเถอะ
มันรู้สึกห่อเหี่ยวหัวใจว่ะ
ผมไปกินข้าวที่ทำงานนะมีคนบอกว่าผมกินเหมือนผมกลัวอะไรอะ ผมเป็นคนกินข้าวชอบแบบหันไปหันมาเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับไอ้คนที่บอก ไอ้คนที่บอกไม่จับมันนี่ เคยมีอารัมไหมครับ
เล่นเล่นเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเล่นครับ
มีอารัมปะ
พอดีไม่รู้คิดอะไรแม่งมา stream กินไก่ให้โชว์
อารัมเวลาจะจับเขาต้องเลือดเยอะกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับ ไม่ใช่ว่าเลือดน้อยมันกดอันตีใส่เขาตายฟรีนะ
พี่เอาหนังไปให้แมว
เวลาจับเขาเขาตายต้อง
แมวไม่มีฮะ
ให้ตัวเอง
ที่บ้านนี่มีมีมีแต่หมา
มีชีวิตรอดออกมานะครับ
หมาสี่ตัว
เลือดต้องเยอะนะครับถึงจะใช้อันติกัดหัวฝั่งตรงข้ามได้นะครับ
เสียงกรอบมากโคตรกรอบ
เพราะ damage จะไปลงฝั่งเขาแล้วฝั่งเอ้ย damage โดนด้วยกันนะครับ เนี่ยเลือดแบบเนี้ยจับไม่ได้แล้วเนี่ย เนี่ยเลือดแบบเนี้ย กด ulti จับหัวเขาตายฟรีตายแบบโง่ๆครับ เออใครที่เล่นอารัมเนี่ย
<laughs>
ต้องมาเติมเลือดให้เต็มก่อนแล้วก็เน้น item ที่มีเลือดเยอะๆนะครับ
กูกินไก่คนดูเป็นร้อย
เลือดต้องเยอะกว่าฝั่งตรงข้ามที่เราจับนะครับ
ไม่ตาย
ไม่ใช่ว่าจะตายจะตายเลือดเหลือนิดเดียวไม่กด ulti ตายฟรีนะครับ
ขออภัยนะ แต่ผม stream อาร์ วีนะขออภัยในคำหยาบนะเพราะผมเป็นคนไม่ fake นะเว้ย ผมเป็นคนแบบ
เนี่ยเลือดเหลือเท่านี้จับจับได้
เออคิดยังไง เล่นยังไงคิดยังไงก็พูดอย่างนั้นจริงนะไม่ได้มานั่งครับผมครับผมนะ
เพื่อนห้ามไม่ตาย จับได้ทุกคน
<laughs> ไม่ไม่มีอันนี้คือผ่านมือถือนะนี่คือ live สดผ่านมือถือนะ
อะไรกันนักกันหนาเนี่ยเพื่อนเราหายไปไหนหมดวะถามจริง
พี่ <coughs> จะเอา เอส เอ็กซ์ Max เครื่องละห้าหมื่นเหรอครับใช่ใช่
เล่นแบบไม่มีเพื่อนเลยว่ะ
เดี๋ยวรอมันมากันอะตอนนี้มันยังไม่มามันมาวันที่ยี่สิบหกอ่ะ
เล่นแบบไม่มีเพื่อนอ่ะ
มันมาวันที่ยี่สิบหก
เล่นแบบตัวคนเดียวอ่ะ อะไรจับได้อะไรจับได้ พี่เบื่อไอ้พวกยอมแพ้เนี่ยครับ
สวัสดีครับปอนสวัสดีครับ
โคตรน่าเบื่อ ผมเคยเป็นเหมือนพี่ตอนเหมือนตายสี่พี่ลงเดี่ยวเลยเออเดี๋ยวน่าจะลงเดี่ยว จัดเดี่ยวดีกว่า
โอ้เอาตามนิสัยเลยรับได้เออมันคือคือผมไม่เฟกไงผมเฉยๆผมเป็นคน แบบ
เอามันดิ
ไม่ได้นั่งครับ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 อะไรตลอดเวลาเวลา
โอ้โหแม่งการไอตัวนี้ดีชิบเป๋ง เข้าใกล้ไม่ได้หรอทิงเกอร์ก็ไม่มี
อร่อยไหมพี่โคตรอร่อยเลย ตอนนี้เริ่มเลี่ยนเริ่มเลี่ยนละ
จับแล้วไม่ไม่มีคนตามนะ โดนดึงแล้วมั้ง
กระดูกอ่อนกระดูกอ่อน เสียงกระดูกอ่อนเสียงกระดูกอ่อน อื้อหือหิวเลยสิพวกมึง หิวเดี๋ยวหิวเดี๋ยว
อืม
เห็นเห็นเห็นกระดูกนี่ไหม คือบางคนเขาไม่กินนะแต่ผมกินนะเว้ย
เย็น โอ้ยทิงเกอร์มาทำมะเขือแล้ววะ
หืมโคตรกรอบเลยชิบหาย
โอ้ยกันอย่างดีเลยว่า
อายุเท่าไหร่ครับอายุยี่สิบห้าปีนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม สถานการณ์ครับละ
อ่ะพอละ
สองละ
เดี๋ยวขึ้น stream อาร์ วีแล้วนะครับ
เพิ่มขึ้นมานะครับ
มากินล่อแม่ง คนมาดูเป็นร้อย อ่ะนะทุกคนนะเดี๋ยว ขึ้นเป็น อาร์ วี นะก็ตอนนี้ก็ พอละอิ่ม
แตกหมดแล้วครับผมเรียบร้อยพี่น้อง
อ่ะไปก่อนนะครับผม
ไวโอมันหลุดเบต้าไปแล้ว
อ่ะไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาเป็น อาร์ วี นะครับผมตอนนี้ก็ไปละสวัสดีครับ อิ่ม ผมเป็นคนดูแลตัวเองนะครับผม กินเสร็จก็กินยาต่อ เป็น คอลลาเจน
มันที่พอเล่นได้ก็มีแต่สนุกแล้วว่าเป็นความหวัง
ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจจะเจอกันใน อาร์ วี ครับผมตอนนี้ก็ปิด stream ก่อนเด้อ
ขึ้นไปได้เลย